เอานะ ฟัง ฟัง ฟังข้างหลัง โอเค หนึ่ง สอง สาม ไล่ ห้า ตูด ได้แล้วเว้ย ได้สามคำสี่คำแล้ว เอานะ แพ้เด็กอายเขานะ
ยืน ไม่ยืนตรงผมเนี่ย สาม สอง หนึ่ง ไม่มีตัวอย่างนั้นครับ
ตะกี้ลูกพี่ยังไม่ขอตัวอย่างเลยนะ
เข้าใจกติกาทั้งหมดนะครับ สามตัวเลข ไมค์จ่อที่ปาก พูดทันที สาม สอง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สี่ ห้า แปด เก้า
10 11
12 13 14
5 18 19
โดน โดน
สอง
สาม สี่
ห้า หก
เจ็ด แปด เก้า
10
11
12
13 14
15
16 17 18
19
พี่พูดดังๆ เลย
21
20 นี่
สี่ ห้า หก
เจ็ด แปด
เก้า 10 11
12
13
14
15
16 17 18
ไม่นับ 19 อันนี้ฆ่าตัวเอง อันนี้ฆ่าตัวเอง
บวกเลย โอ้โห
ให้ใจของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
ทุกคนพร้อมกัน
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
อ้าว อีกรอบครับ
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เออ